ครับ พี่ๆวันนี้ผมจะให้พี่ๆชมอันนี้เขาเรียกบูทล้อหลังนะพี่ อันนี้บูทล้อหลัง สองลายนี่ บูทล้อหลัง Honda ตระกูลเวฟร้อยยี่สิบห้านี่ใส่ได้หมดนะพี่นะ บูทล้อหลัง Honda อ่านี่บูทล้อหลัง Honda นี่ ลายอาจจะดูคล้ายๆนะพี่แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ บูทล้อหลัง Honda แล้วก็อันนี้ น็อตเติมน้ำมันเครื่องของ เค อาร์ นะพี่นะ อันนี้น็อตเติมน้ำมันเครื่องของ เค อาร์ บ่าอยู่ที่ยี่สิบห้ามิลนะ อันนี้น็อตเติมน้ำมันเครื่องของ เค อาร์ แล้ว แล้วก็อันนี้ น็อต เอ็ม แปด เอ็ม แปด ประแจขันอยู่ตรงนี้นะพี่ อันนี้น่าจะใส่ที่กันสะบัดนะพี่นะ อันนี้น็อต เอ็ม แปด กันสะบัด แล้วก็มีอุดจานไฟพี่ อันนี้อุดจานไฟนะ อุดจานไฟ อุดจานไฟหลบตัวประคองข้อเหวี่ยงนะพี่ อันนี้อุดจานไฟหลบตัวประคองข้อเหวี่ยง ทุกตัวผมจะหลบนะพี่นะ ตัวประคองข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยผมจะหลบทุกตัวนะพี่นะ อุดจานไฟ หลบตัวประคองข้อเหวี่ยง เราลองใส่กันเลยดีกว่า อุดจานไฟตัวนี้ที่จริงแล้วลูกค้าซื้อไปแล้วนะพี่นะ แล้วก็ขันหัว ขัน ขันแน่นเกินหัวลูดเลยนะพี่นะ ผมเลยแก้ให้ใหม่นะพี่นะทำเบอร์แปดนะ ปกติตัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเบอร์หก ประแจขันอยู่ที่เบอร์หก แต่ว่าหัวหัวเดิมมันลูดไปแล้วเราเลยขยายทำเป็นเบอร์แปดนะพี่นะ แต่ว่าตัวเล็กนี้เบอร์หกเหมือนเดิมนะพี่นะ เพราะว่ามันไม่ได้ แก้อะไรนะ อันนี้อันนี้เบอร์หกเหมือนเดิม แต่ว่าไอ้ตัวใหญ่นี่แหละมันมันรูด เราเลยขยายเป็นเบอร์แปดนะพี่นะ เออ อุดจานไฟหลบตัวประคองข้อเหวี่ยง หลบพ้นนะพี่นะ หลบพ้น อันนี้ โอเคครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมาใหม่